นีญ่าแนะนำวิธีแบ่งเวลาได้ไหม หมายถึงเวลาเรียนใช่ไหมคะ เวลาเรียนกับเวลาทำงาน ได้เฮ้ย เอานี้นะ หนูหล่อมากอะวันเนี้ย ก็หนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยหนูก็เริ่มเข้าที่แล้วนะคะกับการทำงานแบ่งเวลาไปด้วย ยิ่งช่วงนี้เข้ามหาลัยก็ยิ่งต้องแบ่งเวลาหนักเลย เพราะว่าก็จะมีทั้งงานวง แล้วก็จะมีทั้งสอบเข้ามหาลัยแล้วก็งานที่โรงเรียนด้วยใช่ไหม ไม่ใช่สอบ หนูไม่ได้จะสอบเข้ามหาลัยเป็น feel แบบเก็บ port อะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกว่า หนูก็จะต้องตั้งใจเรียนในโรงเรียนมากๆ เพราะฉะนั้น หนูก็จะถ้าอยู่ในห้องเรียนนะหนูก็จะพยายามตั้งใจเรียนเท่าที่ไหว แต่ว่าถ้าเกิดว่าคาบที่หนูไม่ไหวหนูก็จะไปไปถึงไปนอน <laughs> แต่ว่าพอแบบตกเย็นใช่ไหมแล้วก็มาซ้อม ก็คือต้องตั้งใจซ้อมแบบ pay attention ซึ่งแบบถ้าบางวันไม่ไหวก็ไม่เป็นไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่ไหวก็ให้แบบว่าตั้งใจมากๆ เข้าคณะอะไร ยังไม่บอกหรอก ถ้าติดเราจะมาบอกนะ แกจะเข้ามหาลัยแล้วเหรอ ถูกต้อง ถูกต้องเลย ถูกต้องเลยหนูจะเข้ามหาลัยแล้วนะ อันนี้เนี่ยชอบวิชาอะไรที่สุดครับ คาบว่างค่ะ คาบว่าง ทุกคนรู้จักคาบว่างไหม หนูชอบคาบว่างมาก ลาเล่น วิชาที่ชอบที่สุด ที่โรงเรียนเหรอคะ ไม่รู้ ไม่มี วิชาแนะแนวมั้ง เนี่ยติวเข้าอนุบาลอยู่แน่เลย ไม่ใช่นะเนี่ยโตแล้วอืม เนี่ยโตแล้วนะเนี่ย นี่โตนะคะ เอ๊ะ ชื่อแอคมันแปลกๆไหม ลาเล่ ลาเล่น ไม่ชอบคณิตแล้วเหรอ คือหนูชอบคณิตจนมาเจอคณิตบทนี้แล้วหนูก็ bye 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 หนูลาก่อน หนูลาโลกนี้เลย แบบว่า ตอนนี้หนูเรียนเรื่องอะไรก็ไม่รู้ โตตอนไหนโตแล้ว โตแล้วนะ